ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการติดตั้งและการใช้ Zoom Cloud Meeting นะครับ แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมที่ เหมาะสำหรับใช้ประชุมหรือเปิดเรียน การเรียนการสอนออนไลน์นะครับ Zoom Cloud Meeting เป็นบริการคลาวด์ประชุมวิดีโอที่ใช้สำหรับห้องเรียนออนไลน์นะครับ หรือจัดสัมมนาทางเว็บไซต์ ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีหรือแอปฟรีที่เราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่เว็บไซต์ก็ zoom dot u s หรือดาวน์โหลดทาง App Store Play Store นะครับได้ทุกระบบนะครับ เป็นโปรแกรมหรือแอปที่ สามารถที่จะ เรียนสอนออนไลน์และยังบันทึกคลิปวิดีโอได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ระหว่างสอน ผู้เรียนก็สามารถที่จะดูคลิปวิดีโอซ้ำได้นะครับ Zoom Cloud Meeting นี่นะครับ เป็นโปรแกรมที่ เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับการเปิดสอนคอร์สออนไลน์ มันจะหมดปัญหาเรื่องสถานที่ เรื่องของวันหยุดเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมือง ถ้าเราใช้ Zoom ก็ไม่มีผลกระทบแน่นอนนะครับ ฝนตกแดดออกเราก็ประชุมได้ นอกจากนี้ยังมีส่วนที่ให้บริการแบบ Account Free ด้วย คือเราสามารถที่จะ ลงทะเบียนใช้ ฟรีได้นะครับซึ่งเราก็สามารถจะประชุมได้ ครั้งหนึ่งก็ห้าสิบคนนะครับที่เข้าในห้องประชุม เพียงแต่ว่าเวลาของการประชุมเขาให้เพียงสี่สิบห้านาทีก็จะหมดเวลาก็ต้อง ขอเข้าขอบัญชีใหม่นะครับ สำหรับผู้ที่จะเข้าไปประชุมก็แค่รับ ไอ ดี จากผู้สอน แล้วก็ใส่ลงไป ก็สามารถเข้าไปเรียนได้หรือจะลงทะเบียน แล้วก็ล็อกอินทาง Facebook เพื่อเป็นบัญชีให้กับตัวเองก็ได้นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนถ้าเราต้องการ ให้มีเวลาในการสอนโดยไม่จำกัดก็สามารถที่จะซื้อแพ็กเกจของ Zoom Cloud ได้นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะลงแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting เราต้องทำไงนะครับก็เหมือนกับแอปพลิเคชันทั่วๆไปนะครับเริ่มจากที่เราก็ไปที่ Play Store ถ้าเป็น มือถือระบบ Android นะครับถ้าเป็นแอป ถ้าเป็น iOS ก็ไปที่ App Store นะครับเราคลิกเข้าไป แบบนี้นะครับเราก็พิมพ์ คำว่า Zoom หรือ Zoom Cloud Meeting นะครับลง อพอพิมพ์ลงเราเจอ แอปพลิเคชันขึ้นมาเราก็คลิก นะครับ แล้วก็ ติดตั้งนะครับให้ดาวน์โหลดขึ้นมาระบบมันก็จะติดตั้งเองอัตโนมัตินะครับ จนกระทั่งเสร็จ นะครับเราก็คลิกที่ Open ตรงนี้นะครับหรือเปิด นะครับ พอเข้ามาที่แอปพลิเคชัน หน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ควรจะลงทะเบียนก่อนนะครับ ไปที่ Sign up นะครับ เพื่อลงทะเบียน นะครับ พอเข้ามาก็ใส่ อีเมล address ของเรานะครับ ใส่ชื่อใส่นามสกุล แล้วก็กดที่ I agree นะครับ ก็คือยืนยัน แล้วก็กด next ตรงนี้นะครับ ไปต่อนะครับ ระบบมันก็จะส่งอีเมลไปให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปไปเช็คอีเมลที่เราสมัครก่อนนะครับ เพื่อที่จะไป qualify หรือ activate ก็คือไปยืนยันนะครับ เมื่อเราไปที่อีเมลก็จะเห็นเมลจาก Zoom ส่งมาแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ activate account ก็เป็นว่าเสร็จ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาที่หน้าต่อไปก็คือลงทะเบียน คล้ายๆกับ สร้าง password ขึ้นมานะครับ สร้าง password ขึ้นมา ใส่ password เข้าไปนะเลขก็ตั้งแต่ หก ตัวขึ้นไป ใส่ข้างบนเนี้ยแล้วก็ใส่ข้างล่างด้วยนะครับ เมื่อใส่ password เสร็จ ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เวลาใช้งาน ก็สามารถเข้าไปใช้ได้หลายแบบนะครับ อันแรกเลยเราจะเราสามารถเข้าไปใช้แบบไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้นะครับ โดยคลิกที่ Join Meeting ได้เลยนะครับ พอคลิกเราก็รับรหัส ห้องประชุมหรือ ไอ ดี Meeting จากผู้จัด เลข เก้า ตัวเราก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเรา แล้วก็คลิก Join Meeting แค่นี้เข้าห้องเรียนได้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ทีนี้ พอเข้ามาในห้องเรียนนะครับ มันก็จะมี หน้าตาแบบนี้ แล้วก็เราต้องไปเซตค่าเสียงด้วยนะครับ ตรงนี้มันจะมีรูปลำโพงอยู่นะครับ ให้เราคลิกรูปลำโพง ตัวหนังสือมันจะขึ้นสองแถวแบบนี้ ให้เราเลือกตัวบนนะครับ คือ Call via Device Audio เพื่อเซตเสียงให้มันดัง แล้วก็ให้ไมค์มันดังด้วยนะครับ เนี่ย พอไมค์ดัง ถ้าเรายังไม่พูดเราก็กดอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นสีแดงแบบนี้ มีขีดขวางนะครับ ก็คือปิดไมค์ถ้าเราจะใช้แล้วก็แตะอีกทีหนึ่งมันก็จะเปิดนะครับ นะอย่างนี้ อันนี้คือที่ที่ตั้งค่าไมค์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ สามารถที่จะร่วมเรียนกับ ผู้ที่สอนได้อย่างสะดวกสบายนะครับ นั่งเรียนใส่หูฟังทำกับข้าวไปด้วย เรียนไปด้วย นอนเล่นนั่งอยู่บนรถโดยสารรถ บี ที เอส รถเมล์ แท็กซี่อะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับนะก็สะดวกสบาย เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ก็ลดก็เรียกว่าตัดปัญหาขีดจำกัดเรื่องของการเดินทาง ลดค่าใช้จ่ายได้มากมายเลยทีเดียวนะครับ นี่คือ แอปพลิเคชันหรือโปรแกรม Zoom Cloud Meeting นะครับ โปรแกรมประชุมที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบันนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ